สวัสดีครับทุกคนเมนูวันนี้นะครับเป็นเมนู ใหม่นะครับ ชื่อเมนูว่ายำกุ้งกระทงกรอบ นะครับมันจะเป็นแบบเมนูแบบนี้นะครับเป็นยำกุ้งอะครับ ยำกุ้งยำกุ้งเงี้ยครับแล้วแบบใส่ไว้ในกระทงแล้วก็ แบบกัดกินเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าร้านไหนมีขายไหมนะครับแต่ว่าเนี่ยผมได้กินแล้วครับ มาดูนะครับจะให้ฟังว่ากระทงกรอบอะมันกรอบขนาดไหนนะครับ อือหือมันจะมีน้ำยำฉ่ำๆอยู่ข้างในแล้ว อืมยกกินให้หมดก่อน อืม